เรื่องของสินค้าเกษตร หลายท่านอาจจะรอฟังว่าเมื่อไหร่เพื่อไทยจะประกาศสักทีนะ ว่าอยากเห็นราคายางพาราเป็นเท่าไหร่ ราคาปาล์มเป็นเท่าไหร่ ผมเรียนอย่างนี้ครับ พรรคเพื่อไทยประกาศเลยไปกว่านั้นแล้วครับ เราบอกว่าภายในเวลา สี่ ปี รายได้ของเกษตรกรจะเพิ่มขึ้น สาม เท่า หลายคนบอกจะเพิ่มยังไง สาม เท่า รายได้มันมาจากราคา มาจากปริมาณผลผลิต แล้วมาจากต้นทุนการผลิต ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ทีมวิชาการเกษตรของพรรคเพื่อไทย ซึ่งผมเป็นสมาชิกอยู่ด้วย ในเสื้อตัวนี้ก็มีคำว่าเกษตรอยู่ในหน้าอกผมนะครับ เราสามารถทำอย่างนี้ครับ ถ้าท่านใดมีสวนยาง ท่านใดมีญาติพี่น้องทำสวนยางนะครับ ผมขอยืนยันว่าเราสามารถคำนวณได้แล้วว่าสูตรปุ๋ยที่ถูกต้องเหมาะสมที่สุดสำหรับยางพาราในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศคือสูตรใด วิธีการใส่ใช้วิธีอะไรแทนวิธีหว่าน ทำอย่างที่เราแนะนำต้นทุนการใช้ปุ๋ยจะลดลงครึ่งหนึ่ง เพราะความสูญเปล่าจะไม่เกิดขึ้น และน้ำยางจะมีปริมาณเพิ่มขึ้น หนึ่งเท่า ภายในเวลาไม่เกินหนึ่งเดือน บางท่านซึ่งอาจจะไม่เคยได้ยินตรงนี้ อาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ทำยากๆ เช่นเดียวกันกับพื้นที่อีกหลายพื้นที่ที่เราไปทำแปลงสาธิตนะครับ วันที่ผมประกาศเช่นนี้ หลายคนบอกว่ารองนายกกิติรัตน์คุณเดิมพันสูงมากเลยนะ เพราะว่าถ้าสิ่งที่คุณพูดแล้วมันทำไม่ได้ คือเปลี่ยนสูตรปุ๋ยแล้ว ต้นทุนปุ๋ยไม่ลงครึ่งหนึ่ง น้ำยางไม่เพิ่มหนึ่งเท่าภายในหนึ่งเดือนนั้น เขาจะไม่เลือกคุณนะ ผมก็บอกว่าไม่เลือกก็ช่วยไม่ได้ เพราะสิ่งที่เราทำมันได้แน่ๆ แล้วลองคิดดูสิครับว่าในเมื่อต้นทุนมันลงไปแล้วครึ่งหนึ่ง ปริมาณน้ำยางมันเพิ่มขึ้นเท่าหนึ่ง ต่อให้ราคามันไม่กระดิกไปไหนเลย รายได้ท่านก็เพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าหนึ่งแล้วนะครับ อาจมีคนถามว่า อ้าว แล้วพอเพิ่มแล้วปริมาณเยอะๆ ราคายางไม่ตกเหรอ ไม่ตกหรอกครับ เพราะว่าราคายางมันตกจากนี้ไม่ได้อีกแล้วครับ ราคายางที่ทำงานโดยรัฐบาลที่ไม่สนใจไม่ใส่ใจ มันไม่มีวันตกไปกว่านี้แล้วครับ และราคายางที่มันเป็นอยู่ที่เนี่ยนะครับ มันจะเป็นที่ต้องการของผู้ซื้อทั่วโลก ดังนั้นราคายางจึงมีแต่ดีขึ้น ดีขึ้นแค่ไหนเท่านั้น มาดูฝีมือของพรรคเพื่อไทยกัน ดังนั้นเมื่อราคายางดีขึ้น ต้นทุนลงผลผลิตต่อไร่เพิ่มสูงขึ้น ผมเชื่อว่าพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ตรงนี้ครับ ท่านจะสามารถขายสินค้าท่านได้มากขึ้น นั้นอย่าให้ผมต้องพูดไปถึงปาล์ม อย่าให้ผมต้องพูดไปส่วนที่เหลือของประเทศในเรื่องของมันสำปะหลัง ข้าวข้าวโพด อ้อยนะครับ หรือแม้แต่ทุเรียน ซึ่งหลายคนบอกว่าโอ้ขณะนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ก็ไม่ค่อยมีคนทราบว่าปัจจุบันเนี่ยทุเรียนในภาคใต้นะครับกำลังเริ่มถูกคุกคามด้วยเชื้อราชนิดหนึ่ง การที่เราไม่ป้องกันมันไว้ก่อน ก่อนที่มันจะคุกคามจนกระทั่งต้นทุเรียนได้รับผลกระทบ ก็จะเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจ นั้นทีมงานของพรรคเพื่อไทยเราทำงานทุกพืชหลัก นะฮะแล้วก็สามารถที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขขึ้นได้ รวมทั้งการแก้ไขปัญหาเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินด้วย หากเราไม่แก้ไขนะครับ ในไม่ช้าจะมีบางประเทศบอกว่าไม่ซื้อยางพาราจากประเทศไทย เพราะต้นยางพาราจำนวนมากอยู่บนพื้นที่ป่า แต่เมื่อเพื่อไทยมาการที่เขาปลูกยางพาราบนพื้นที่เหล่านั้น เป็นหลักฐานยืนยันว่าตรงนั้นไม่ใช่ป่า ถ้าเป็นป่ามันจะมีต้นยางพาราไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ดังนั้นหลักฐานเหล่านี้จะปลดล็อกการเป็นพื้นที่ป่า มอบโฉนดให้กับพี่น้องประชาชน และสามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมดอย่างครบวงจร